ไอ้บอยเนี่ยเองมาดูนะ ประเทศไทยนะบอยนะเขามีน้ำให้กินฟรีด้วยนะบอยนะนี่คือสวนสาธารณะของประเทศไทยนะบอยนะเองต้องให้สมเด็จพ่อของเองนี่มาดูงานแล้วนะบอยนะประเทศที่เองเนี่ย ด้อยค่าประเทศที่พวกเองนี่ด่าสาปแช่งนะแต่เขาพัฒนาและเจริญร่ำรวยไปถึงไหนแล้วบอยนี่นะ ที่ประเทศไทยนะบอยนะเองมาดูนี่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 เห็นไหม <laughs> มีน้ำกินฟรีด้วยนะบอยนะโอ้โหเนี่ย มันช่างแตกต่างกับเขมรซะเหลือเกินนะเขมรนี่ประชาชนอดอยากขาดแคลนนะข้าวปลาอาหารน้ำจะดื่มน้ำจะกินก็ไม่มีนะหันมาดูประเทศไทยนะนี่ ที่สวนสาธารณะนะมีน้ำให้เย็นๆให้กินฟรีด้วยนะบอยนะโอ้โหนี่แหละครับนี่แหละความเจริญร่ำรวยนะนี่แหละความแตกต่างกับเขมรนะบอยนะแต่ประเทศเขมรครับทุกคนรู้ไหมว่าที่เขมรตอนนี้นะประชาชนที่อพยพนี่ที่นอนดีๆยังไม่มี น้ำจะดื่มน้ำจะกินก็ไม่มีนะแต่ที่ประเทศไทยนะครับอยู่ที่ไหนก็มีกินนะอยู่ที่ไหนก็สะดวกสบายนะครับยามเกิดภัยพิบัติต่างๆนานาเนี่ยคนไทยนี่เขาไม่ได้อดอยากขาดแคลนนะบอยนะนี่เห็นไหมนี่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  น้ำนี่ไม่ใช่น้ำสะอาดอย่างเดียวนะบอยนะ เป็นน้ำเย็นด้วยนะนี่ มี การกรองแบบสะอาดนะประเทศไทยนี่เขามีสุขาอนามัย เขาใส่ใจประชาชนนะนี่นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติที่เขามาเที่ยวสวนนะบอยนะ เข้ามานี่ไม่จำเป็นต้องซื้อน้ำนะนี่มีน้ำเย็นๆน้ำสะอาดให้นักท่องเที่ยวเขากินนะ มานั่งมานอนที่สวนนี่สะดวกสบายนะใครเขาจะไปเที่ยวเขมรล่ะเขมรมันมีอะไรให้เที่ยวนะโอ้โหเนี่ยนะเห็นข่าวไหมครับทุกคนนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินี่ ไปซื้อไอติมกินนะมีเด็กมาแย่งกับมือเลยนะมีคนนี่คอยจ้องคอยตามนะ จะ เรียกค่าไถ่จะจับตัวเขานะไปเรียกค่าตัวอย่างงู้นอย่างนี้ใครเขาจะไปนี่มาดูประเทศไทยนี่เขานอนตามต้นไม้สบายสบายนี่แล้วก็มีน้ำเย็นๆให้กินด้วยเห็นไหมนี่นี่นี่มึงไม่เชื่อใช่ไหมบอยนี่เดี๋ยวจะเปิดให้บอยมันดูนี่ โอ้ยเย็นซะเหลือเกินเย็นจับใจนะไอ้บอยนะ <laughs> ต้องให้สมเด็จพ่อของเองมาดูแล้วนะโอ้โหนี่แหละครับคือความสุดยอดนะนี่เห็นไหมเออนี่เขามากินน้ำทุกคนเห็นไหมเออนี่แหละครับนะเดี๋ยวจะให้ดูนะนี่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 เห็นไหมเนี่ย มีนักท่องเที่ยวมานั่งด้วยนี่ฝรั่งนะบอยนะ เขามานั่งสบายสบายที่ประเทศไทยเนี่ยโอ้โห นี่นะใครที่มาเที่ยวประเทศไทยเนี่ยถือซะว่านะครับทุกคนมีความปลอดภัยสะดวกสบายนะสถานที่ต่างๆนานาเนี่ยโอ้โหเห็นไหมนี่คือสวนสาธารณะประเทศไทยนะบอยนะเห็นไหมครับ ความสะดวกสบาย ความอลังการนะครับความเป็นธรรมชาติอยู่ที่ไทยนี่มีความสุขนะไปเที่ยวเขมรเขาไปดูอะไรไปดูแต่นครวัดเก่าๆนะมันตกยุคตกสมัยแล้วนะ นครวัดมันขายไม่ได้แล้วบอยนี่มาดูประเทศไทยนะที่ท่องเที่ยวมีให้เยอะแยะมากมาย ให้นักท่องเที่ยวเขาเลิกชมเลิกดูนะครับนี่คือสวนสาธารณะสวนจตุจักรนะบอยนะมีเวลาถ้าเองเข้ามาประเทศไทยได้นี่เองต้องมาดูนะ แต่ว่าเองจะกล้ามาไหมล่ะเพราะประเทศไทยเนี่ยเขาไม่ต้อนรับเขมรแล้ว <laughs> ดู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 โอ้โหนี่บอยนี่นี่เห็นไหมมีแต่นักท่องเที่ยวมาข้างหลังฝั่งนู้นนี่ฝรั่งนอนเต็มเลยนะเออนี่นะทุกคนนี่เห็นไหมนี่เราสามารถ ซื้อสาดซื้ออะไรมานั่งมานอนกินอะไรสบายสบายประเทศไทยนี่ไม่มีคนมารบกวนด้วยนะมีรปภดูแลความปลอดภัยอย่างดีนะมีคน เฝ้ามองตลอดเวลานะเออนี่มันปลอดภัยกับเขมรเยอะนะแต่ที่เขมรมันไม่มีอะไรดีใครเขาจะไปเล่านี่เห็นไหมโอ้โหนู่นนู่นนู่นฝรั่งฝรั่ง ฝรั่งมาเต็มเลยทุกคนนู่นดูเต็มเลยเห็นไหมเออนี่คือข้อดีของประเทศไทยนะ นะนี่มานั่งชมวิวฝั่งนู้นก็คนนั่งเต็มเลยนู่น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 โอ้โหนี่ฝั่งนู้นก็มีแต่ฝรั่งชาวต่างชาตินะเขามักจะเข้ามานั่งเย็นๆนะครับตอนอากาศร้อนๆแบบนี้นะ พออากาศ เย็นๆแล้วเขาก็จะไปหาเดินชมวิวชมอะไรต่างๆนานานะนี่มีทั้งเด็กมีทั้งผู้ใหญ่ฝรั่งต่างชาติเนี่ยชอบมากเลยประเทศไทยเนี่ยมันอบอุ่นมันสะดวกสบายมีความปลอดภัยสูงนะครับนะ ไปไหนมาไหนก็ง่ายนี่นะครับทุกคนรู้ไหมว่า สวนจตุจักรประเทศไทยนี่ข้อดีของมันก็คือนะครับทุกคนมีรถไฟฟ้าซึ่งฝรั่งเขาชอบมากเดินลงมาจาก บี ที เอส เดินเข้าสวนเลยนี่การเดินทางสะดวกสบาย ประเทศเขมรรถไฟฟ้ามันยังไม่มีเลยนะมันจะเอาอะไรมาแซงไทยมันบอกว่าประเทศมันนี่พัฒนา อ่าจะเทียบชั้นกับไทยและก็จะจะทันไทยเร็วๆนี้มันขี้โม้มันมโนเฟ้อฝันนะครับนะการที่เราจะพูดอะไรเลยเราต้องหันมามองประเทศตัวเองแล้วนะ ประเทศเขมรมีรถเมล์วิ่งเหมือนที่ไทยหรือยังนี่นะ ขึ้นไปเก้าบาทสิบบาทตลอดสายมีหรือยังเขมรน่ะเขมรมันไม่มีนะครับทุกคนโอ้โหมันมีแต่ความขี้โม้นะคนเขมรมันไม่มีสมองพัฒนาประเทศมันหรอกนะมันดีแต่เคลมไทยนั่นแหละถ้ามันไม่เคลมไทยนี่ประเทศมันตอนนี้ น่าจะยัง นะขี่ควายขี่ม้า กันอยู่มั้งนะนี่เห็นไหมรถไฟฟ้านี่เห็นไหมวิ่งอยู่ตลอดเวลาเวลาเห็นไหมทุกคน นี่แหละคือความสมบูรณ์แบบของประเทศไทย นี่แหละคือความจริงนะครับ ความจริงนะครับ เราต้องยอมรับนะครับ ประเทศไทยนี่เขาไม่ได้ด้อยพัฒนาเหมือนคนเขมรเขารับรู้กัน เพราะอะไร เพราะเขมรน่ะมันเชื่อแต่สมเด็จพ่อพวกมันปั่นข่าวหลอกลวงกันเองนะครับ ทุกคน หาว่าประเทศไทยไม่ดีอย่างนู้นอย่างนี้ ทั้งๆที่ประเทศตัวเองน่ะนะ สิบเปอร์เซ็นต์ ยังไม่ได้ของประเทศไทยเลยนะ <laughs> นี่เห็นไหมล่ะ โอ้โห นี่นู่นนู่นสาวสาวชาวต่างชาติมานั่งเต็มเลยทุกคนเนาะ นี่แหละครับ คือความสุขที่เราได้มาเห็นมาชมนะครับนะ ประเทศไทยนี่นะ ทุกสิ่งทุกอย่างดีนะครับทุกคนนะ ประเทศชาติบ้านเมืองนี่สะดวกสบายนะ มีความปลอดภัย ใครจะมาลักมาปล้นมาจี้นะครับ ไม่ได้ครับนะ ประเทศไทยเขาไม่ปล่อยไว้ เขามีกล้องวงจรติดทุกทิศทุกมุมมองนะครับ การที่เราจะมาทำอะไรไม่ดีที่ประเทศไทยมันไม่ได้นะครับ ไม่ใช่ประเทศเขมรนะ เพราะฉะนั้นนะ ไอ้บอยนะครับนะ เองต้องมาดูงานที่ประเทศไทยแล้วล่ะนะ นี่ มาเที่ยวสวนสาธารณะ มีน้ำสะอาดเย็นๆให้กินเลยนะบอยนะ เออ ประเทศเขมรทำได้เหมือนที่ไทยไหม เพราะฉะนั้นนะ หุบปากครับ ไม่ต้องพูดมากไอ้บอย